เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินรายงานการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในรอบ 6 เดือน ของนายวิเศษ เหมสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ผู้ขอรับการประเมิน นายวิเศษ เหมสุข ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในรอบ 6 เดือน การบริหารและการจัดการศึกษา เพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพ องค์กรน่าอยู่ ครูมีคุณภาพ โรงเรียนมีการบริหารและการจัดการศึกษา เพื่อส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามรายละเอียดดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ได้จัดให้มีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยผู้บริหารได้ออกแบบและจัดทำเครื่องมือนิเทศ พร้อมทั้งมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม โดยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งการรับการนิเทศจากผู้บริหาร การนิเทศระหว่างครู โดยใช้แนวทางการนิเทศภายใน เข้าถึงและเข้าใจ ทั้งนี้ได้นำผลการวิเคราะห์ปัญหาและการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารได้ประชุมคณะครู เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการจัดการกระบวนการเรียนรู้ โดยผู้บริหารได้จัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ในโรงเรียน โดยให้ครูได้นำปัญหาจากการจัดการชั้นเรียนในแต่ละสัปดาห์ มาสะท้อนคิด และออกแบบในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม เพื่อนำไปจัดการเรียนรู้ ส่งเสริม ให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว จากการดำเนินงาน ส่งผลให้ครูได้มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีความเหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละชั้น 2. ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ได้จัดโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียน ได้เข้าร่วมตามวาระและโอกาสต่างๆ ตามโครงการที่หลากหลาย กลุ่มการบริหารงานบุคคล ได้บริหารจัดการบุคลากรภายในโรงเรียน ให้มีการจัดการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้บุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาตนเอง เป็นไปตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ในด้านการทำงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน และจัดให้บุคลากร ได้ศึกษาดูงานและเข้าร่วมการอบรม สัมมนาต่างๆ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบออนไซต์ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาและถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมงาน กลุ่มบริหารงานทั่วไป ได้มีการจัดการปรับปรุง ต่อเติม ซ่อมแซมอาคารเรียน ซ่อมแซมห้องน้ำ ซ่อมแซมระบบน้ำประปาภายในโรงเรียน และจัดภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน กลุ่มบริหารงานงบประมาณ ได้จัดสรรงบประมาณต่างๆ ให้เป็นไปอย่างครบถ้วนตามโครงการที่ได้จัดทำไว้ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน 3. ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารสถานศึกษา แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ซึ่งประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป เพื่อให้การพัฒนางานครอบคลุมในทุกมิติ จึงนำมาเป็นเครื่องมือในการนิเทศกำกับและติดตาม การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียน ส่งเสริมให้การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ใช้นวัตกรรม สื่อเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม 4. ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ได้สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยประสานงานกับภาคีเครือข่ายภายในตำบลบุ่ง โดยการประสานงานกับเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม และมีกิจกรรมในการเข้าร่วมทางศาสนา ณ วัดแสนสวัสดิ์ทัศนาราม นอกจากนี้ โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ได้จัดให้เป็นสนามสอบครูผู้ช่วย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ส่งผลให้โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และให้ความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายภายนอกโรงเรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ในฐานะผู้นำองค์กร จึงได้มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม พัฒนาตนเอง ตามโครงการอบรม พัฒนาจากหน่วยงานต้นสังกัด ตลอดจนศึกษาหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยี และนำมาประยุกต์ในการบริหารและการจัดการศึกษา เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง และมีกระบวนการที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอน จากการดำเนินงานส่งผลให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เรียนและองค์กรมีความเข้มแข็ง 6. ผลงานดีเด่น ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ มีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ดังนี้ 1. ได้รับรางวัลระดับดีเด่น การประเมินสถานศึกษา ตามโครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนและปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2566 ประเภทสถานศึกษาขนาดที่ 5 จำนวนนักเรียน 151 คนขึ้นไป 2. โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ประเภท สถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ องค์ประกอบที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง กลยุทธ์บริหารจัดการ เพื่อสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ด้วยโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ มีความต้องการในการขับเคลื่อน กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC ให้ประสบผลสำเร็จ จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหารเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน โดยได้มอบหมายคณะครูแต่ละสายชั้นดำเนินกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ในหัวข้อเรื่อง การแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง มีรายละเอียดดังนี้ สรุปภาพรวมในการดำเนินกิจกรรม PLC การแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง โรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนที่อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง เพื่อที่จะนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนา และเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะด้านการอ่านการเขียนที่ดีขึ้น โดยได้มีการออกแบบวิธีการที่ใช้ในการประเมินนักเรียน และการพัฒนานักเรียนกลุ่มดังกล่าว เพื่อให้มีความเหมาะสม โดยให้ครูแต่ละสายชั้น ได้สร้างนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนของตนเอง ทั้งนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา ยังมีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน โดยมีกิจกรรมการเปิดชั้นเรียน Open Classroom ซึ่งมีผู้บริหาร ครูนิเทศประจำโรงเรียน ครูผู้สอน และอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ในการเข้าร่วมกิจกรรม Open Class การเปิดชั้นเรียน เพื่อถ่ายทอดและเรียนรู้การจัดกระบวนการเรียนรู้
มาดูสิ มีอีกา มาลาวี ดูฤาษี มีคาถา ดูราชา มา สาลา วาจารี
โอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ในการประเมินรายงานการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในรอบ 6 เดือน ขอขอบพระคุณค่ะ